สวัสดีครับพบกับผม เอ็กซ์ จากทีมงานที่ดินสวยคัดคุณภาพปราจีนบุรีครับ วันนี้ ผมมานำเสนอที่ดินห้าไร่นะครับ ห้าไร่ ตรงนี้อยู่ห้าไร่อยู่ตรง อยู่อำเภอประจันตคามนะครับ ตำบลดงบัง อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตรงนี้ จะเป็นที่แบบเป็นที่สวนนะครับ ที่สวนป่า มีไฟฟ้านะครับ มีไฟฟ้าครับนี่ นี่ครับ มีไฟฟ้า นี่ครับไฟฟ้านี่ครับ ด้านหน้าเป็นวิวเขานะครับ ด้านหน้าเป็นวิวเขา วิวเขาแต่มันมีไม่มีต้นยูคา บังอยู่นิดหน่อยนะครับ ถ้ามาดูที่จริงก็จะเห็นวิวเขาครับ อันนี้จะเป็น เนื้อที่แปลงครับ จากตรงนี้นะครับ นี่ครับที่มีเสาเสาเสาหลักอยู่เนี่ยครับ ที่มันล้มอยู่เนี่ยครับ ไปจนถึง เสาหลักอีกตรงนู้นครับ ด้านข้าง ตรงนี้เป็นทางสาธารณะอีกนะครับ เข้าไปนิดหน่อยครับ นี่จะเป็นพื้นที่แปลงนะครับ ด้านหน้ามันจะเป็นที่เปล่านะครับ ไม่ไม่ได้มีอะไรเดิมเขาปลูกต้นมันนะครับ ปลูกมันสำปะหลังไว้นิดหน่อยครับ นี้ต่อจากนี้ก็จะเป็นต้นไผ่นะครับ ต้นไผ่ ก็จะเป็นพวกต้นไม้พวกต้นต้นไม้รกอะครับ มันก็ไม่มีต้นไม้ใหญ่อะครับ มันจะเป็นต้นแบบ แบบในป่าครับ ข้างในมันจะรกหน่อย นี่ครับ วิวเขาครับ ตรงนี้จะอยู่ไม่ไกลจาก จะอยู่ไม่ไกลจากสนามกอล์ฟแถวกบินนะครับ เข้าไปข้างในเลยแปลงเข้าไปมันจะ มันจะมีบ้านมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ นี่แปลงมันจะเข้าเดินเข้ามาได้ พื้นที่โดยรวมมันจะเป็นต้นไผ่นะครับ อันนี้เคยมีสิ่งปลูกสร้างนะครับ มีบ้านคนครับ แต่เขาไม่ได้อยู่อยู่นานแล้ว พื้นที่ส่วนใหญ่ครับ เดี๋ยวพอดีมันรกอะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพจากมุมสูงอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผม